สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากสิดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการดีดพิณหรือว่าวิธีการฝึกนิ้วไปนำพร้อมนะครับเป็นลายเกินกันแล้วกันฉบับคิดพ้อ <laughs> นะครับเนาะฉบับคิดพ้อนะครับคือยังตอนดีดตอนแรกนั่นเลยนะครับเนาะอ่ามาเบิ่งกันนะครับให้ผู้ที่ฝึกดีดนะครับเนาะพยายามใส่ได้สี่นิ้วคือผมนะครับเนาะอันนี้กดตัวซ้อนนะครับนิ้วก้อยนี่กดตัวซ้อนสูง นะครับเล่นไปเลยซอนมีเลโดนะครับ ซอน ซอนนี่อ่าแนะนำให้ดีดขึ้นนะครับเนาะซอนมีเลโด นะครับคือมือนี้เขาก็สลับกันเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการฝึกไปในตัวเอาซาซาก็ได้ถ้าผู้ใดบ่ทันนะครับซอนมีเลโด นะครับต่อไปนะครับก็สิเป็น มีเลโดลานะครับ มีเลโดลา นะครับ ต่อไป เลโดลาซอน นะครับเลโดลาซอน นะครับต่อไป โดลาซอนมี นะครับ โดลาซอนมี ซอน ลาซอนมีเลโด มี ซอนลา นะครับมองนี่เป็นลาซอนมีเลโด มี สายสามซอนลานะครับให้เฮาฝึกซาๆนะครับ นะครับ หรือว่าอ่าซอน ลาลาสิ ครับดีดมองซ้อนแต่ว่าให้ตบลงมาลาก็ได้ นะครับลองฝึกเบิ่งนะครับเนาะ นะครับสามารถเสี่ยวไปต่อลายอ่าผู้ไทยก็ได้นะครับสำหรับอ่าลายเกินแบบนี้นะครับเนาะลองเบิ่งนะครับเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับเนาะผู้ใดมากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผู้ใดสนใจสิเรียนอ่าเป็นคอร์สออนไลน์นำผม หรือว่าสิเรียนแบบโทรวิดีโอนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับเนาะ เบอร์โทรผมกะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับเนาะโทรมาคุยอ่าทักไลน์มาถามก็ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆนะครับขอบคุณครับ